เจียงใหม่เปิ้นตึงบ่เกยแผ่วเรื่องของกิ๋น รอบนี้กินดีอยู่เหนือปาไปห้าร้านสตรีทฟู้ดตั๋วตึงการันตีความอร่อย ตี้คนในท้องถิ่นก็ไป คนต่างถิ่นก็ห้ามพลาด ไส้กรอกอุดมตลาดนัดคำเที่ยง ร้านนี้คือไส้กรอกตั๋วแม่แห่งกาดคำเที่ยงเลยนะ ของเปิ้นจะมีแบบธรรมดาแล้วก็แบบเปรี้ยว ย่างใหม่ฮ้อนๆ วางยังบ่ตันหายฮ้อนก็คือหมดถาดแล้ว คนต่อคิวแน่นเหมือนแจกฟรีเลยเจ้า แถมมีผักสดหื้อหยิบมาอั้น สายแซ่บห้ามพลาดเลยเน่อ สุกี้ช้างเผือก ถ้าอู้เถิงสุกี้เจียงใหม่ต้องร้านนี้นะ เส้นเหนียวนุ่มผัดมากำลังดี หอมคั่วกระทะแบบบ่เกรงใจ๋ร้านข้างๆ น้ำจิ้มคือเด็ดขนาด ทำหื้อกู้อย่างลงตั๋วไปหมดเลยเจ้า Q.Q สุกี้ล้อโตหลัง มช. ร้านนี้คือสุกี้ตี้เปิดจักรวาลใหม่ มีความครีมมี่น้อยๆ นัวขนาดเลยเจ้า รสชาติร้านนี้บ่เหมือนใผแต๊ๆ เลยนะ หอมกลิ่นกระทะฟุ้งทั่วอาณาเขต ได้ฟีลสตรีทฟู้ดของแต๊ กล้วยทอดบัตรคิว สายของหวานต้องเกยมาร้านนี้ กล้วยทอดเจ้าดังตี้ต้องหยิบบัตรคิวก่อนถึงจะได้กิ๋น แป้งกรอบ กล้วยหวานฉ่ำ บอกเลยว่าดีบ่ไหว แถมบ่ปอยังมีข้าวเหนียวปิ้งไส้แน่นๆ หื้อเลือกแหมเพียบเลยนะ บอกเลยว่าครบจบในร้านนี้ร้านเดียวเลยเจ้า โรตีป้าเด บอกเลยว่าร้านนี้คือระดับมิชลินหลายปีซ้อน โรตีร้านนี้กรอบนอกนุ่มใน หรือใผอยากจะลองโรตีหมักเนยตี้รสชาติหอมหวาน กิ๋นแล้วมีความสุขแบบบ่ต้องไปไก๋เถิงอินเดีย ห้าร้านนี้คือมัดรวมของดีในเจียงใหม่แบบของแต๊ ไปกิ๋นแล้วจะเข้าใจ๋ว่าของอร่อยบ่จ๋ำเป๋นต้องแปงก็ได้นะ ไหนใผเกยไปร้านใดแล้วพ่อง คอมเมนต์บอกกั๋นได้เลยนะเจ้า
จะใดก็ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามช่องกินดีอยู่เหนือตวยนะเจ้า ขอบคุณเจ้า